สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีน้องใหม่มาโชว์ ไปเจอเจ้ายิมโนหัวสีชมพูมาค่ะ ก็เลยไปซื้อมา แม่ค้าแถมมาให้ด้วยดูดิ น่ารัก
ตอนเหยา
มีสมาชิกเพิ่ม ปลื้มอกปลื้มใจนะคะ
อย่าดูลิงจัง
แม่น่ารัก
อีจันตาเตอเฮอดูลิงจังที
ก็ค่อยๆเลี้ยงไปนะ เพราะว่าเรายังเลี้ยงไม่เป็นเลี้ยงไม่เก่งนะคะ ดิ อันนี้ก็โผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย ทีนี้เราต้องไปศึกษาวิธีการเลี้ยงอีกแล้ว
อย่าบอก
นะคะ เอามาโชว์ค่ะวันนี้นะ เจ้าสมอ เอามาโชว์นะคะ ส่วนอันอื่นกำลังเนี่ย <laughs> หัดเลี้ยงหัดปลูกอยู่นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ น้องๆ น่ารักทั้งนั้นเลย โอ้โย <laughs> ตัวดื้ออยู่ข้างๆแม่ เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวคงจะได้ อัพ ต้นไม้สวยๆ ให้ได้ดูกันตลอดแน่ๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย